สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับเฮาในบรรยากาศเนาะ ยามเช้าๆ เด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศ สาวบีวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กายสวน หมากหุ่งอีพ่องามงาม ก็สิพากันไปเอาเทาพี่น้อง ไปเอาเทาอยู่เมือนาหั่นแหละเนาะ จักสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย ก็ไปเอานำกันเนาะ โอ้ หายก็มานำ เออ ไผคือไปแต่เช้าแท้นี่ มันก็จะไปเอาเทาติ <laughs> บ่ว่าสิไปเอาแต่เดิกแท้ เฮาว่าเฮาเดิกแหละ ก็จะยังมาเดิกกว่าเฮาอีกดอก ฮอยมื้อคืนนี่บ่ โอ้ ดอกนี่นะพี่น้อง ดอกหญ้า งามอีหลีเนาะ มันอันข้างน้ำหมอกอะไรพี่น้อง โอ้ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเอาเทาพี่น้อง ผู้ หมาก็มานำ หมาก็บ่ได้ออกไปนอนนานอีพ่อดอก เฝ้าผู้เจ้าอยู่เฮือนพี่ นี่ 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 นี่แล้ว ตะเว็นกำลังเริ่มออกเนาะ สะออนแต่ดอกหญ้าพี่น้อง ปีหน้าก็คุลงอีกแล้วนี่ โอ้ หลายเลย มากับแม่สนุย แม่สนุยย่างก่อน ส่วนเพิ่นไปแฮงอันนั้นหลายพี่น้อง ดอกอันนี้หลายอีหลีเนาะ โอ้ งามอีหลีพี่น้อง นี่ ดอกหญ้า โอ้ บ่ไปนี่ผ่านน้ำหมอกไป ไปก็ลอดพื้นไปพี่น้อง โอ้ เย็นน้ำหมอก โอ้ หกอะไรได้พี่น้องเอ้ย ผู้ มา อีพ่อเอิ้นใส่ไผเด้ เอิ้นคนมาลักเทา มันหุ่งกกนี่ค่ะมันเหิมแล้วเอามาตำรถนี่ มันอันนั้นนะ มันอันน่ะมันสุกแล้วมันหล่นทิ่มรถมันเน่าสุทิ่ม เออ
พอจะเอาอยู่วานเขาเอา
เอามาตำรถมันหุ่งเหิมค่ะ เขามันอันนั้น มันสุแล้วมันก็ตกทิ่ม พอเห็ดหยังอะ โอ้มันนี่ถือติ๊บข้าวเมื่อมัน ได้ไปใช้พอ บ่ได้ยิน
ควายมาเห็ดเขา
ปอควยมาย่องผักเกษตรนะนี่ค่ะ เอามันก็เบิดแล้วว่าเทา
มันบ่น่าเขา
ปอ หมุนคักอลีพี่น้อง ควายอันแม่สะอุยมาลงเนาะ ควายลงมาผ่าพี่น้องเอ้ย เอาก็สิเอายากแหละ มีอยู่บ่
นี่ก็บ่ขี้ลายวะ
ไม่ขี้ลายบ่
ลายนะควายคือน้ำมันขุด
ถือกระตามาเจือบ่ งวบ เดี๋ยวสบิวก็สิลงไปเอาเนาะพี่น้อง มันก็งามอยู่เนาะมันหักอันน่ะ เออจะพอแล้วมันจึงงามพักอันนี้ตาย
โอ้ยพักอันนี้ ตาย
เอากะสิยากๆให้เด้อพี่น้องเอ้ย ควายลงมาก่อนเลย มันกำลังงาม
มันมาเฮ็ดอยู่ในมุ่นเบิดปุ้ย
อีพอบ่เห็นอีกเบิดอีแล้ว เราไล่ไปแล้วเราอะมันกลับมาอีก สงสัยไล่ตอนเมื่อบ้านอีพอนะ <laughs> บ่มีนะ คือเขียวอยู่บ่เอา มันหมุน
เขียวแล้วมันอันน่ะมันอยากตาย วานนี่มาเอาวานแค่มันงามมันดีหรอ
กินแล้วบ่เอาซะแล้วเนาะ
มันเอาเบิด
ธันวา
ควายมันยากกินมันก็เที่ยวไปตีเลย มันยากกินไปตี
มันเห็นเลยเนาะ
ผักกระเฉดจนอันนั้นไป
โอ้ยตื่นได้คิดว่าปี มันตายอะไร ตาย บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้น้อยเดียวนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่เอาเท้าแล้วเนาะพี่น้องก็ได้บ่หลายปานใดเนาะได้พอสุกนั่นแหละ เพราะว่าอันควายสะอุยลงมาเหยียบพี่น้องมากินอัน ผักเกษตรในหนองนั่นแหละอีพอบ่เห็นเนาะ แล้วไหลเมื่อแหละเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมา <laughs> มันกลับมากินอีกเนาะ นี่พี่น้อง ก็ได้พอสุกอยู่เนาะนี่ เพิ่นว่ากันว่าสิอัน <laughs> สิไปเฮ็ดธงขายบ่ ไปเอาเท่ามาขายก่อนวะ พอได้แต่พอสุกพี่น้อง ก็พากันสิงมเอาหอยจูบเนาะพวก เพิ่นงมเอาหอยจูบ เอาไว้สุกตอนเพลพี่น้อง นี่หอยก็ นี่พี่น้อง ป้ากระปูตัวนี้พี่น้องนี่ เดี๋ยวจะสิซูนมันเนาะ โอ้ กระปูผุ น้ำนองกะสิบกเลยพี่น้องเอ้ยเลือดตัวนี้นี่แหละจึกโลกมันสิเลิกๆแน่เนาะ ปีนี้ก็บ่ได้ปลูกผักใส่ยามน้ำมันบ่พอแหละพี่น้อง ก็สิปลูกในเฮือนแน่เนาะปลูกไว้ในพอได้อันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละ ไปงมบ่อนใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่หันยันปิง เกิบ กด
<laughs>
ตอนนี้ก็พากันเอา หมักหอยเทาแล้วก็หมักหุ่งเนาะพี่น้องก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิพากันนั่น ย่างเมื่อพุ่นแหละบัดนี้ มาอยู่ ย่างลัดถุงนะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอ จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดี